วิธีเช็คสัญญาณ cam กับสัญญาณ crank ที่ออกจากจานจ่าย มิตซูบิชิ สี่ จี สิบห้า สิ่งที่ต้องใช้ วงจรลดแรงดัน จาก สิบสอง โวลต์เหลือ ห้า โวลต์ อาร์ หนึ่ง เค หนึ่ง ตัว มิเตอร์แบบเข็มตั้ง range ไว้ที่ ดี ซี สิบ โวลต์ มาดูวงจรกัน จ่ายไฟบวก สิบสอง โวลต์มาที่ขั้วที่สองของจานจ่าย จ่ายขั้วลบ เข้ามาที่ขั้วที่หนึ่งของจานจ่าย แล้วก็จ่ายไฟบวกเพื่อเข้ามาวงจรลดแรงดันกับไฟลบอันนี้รู้กันเนาะ ไฟ ห้า โวลต์ ออกมาจากวงจรลดแรงดันแล้วจะต้องมาผ่าน อาร์ หนึ่ง เค หนึ่ง ตัว แล้วก็เอาไปเข้า เข้าขั้วที่สามของจานจ่ายขั้วที่สามนี่จะเป็นสัญญาณ cam แล้วก็ ขั้วบวกจากมิเตอร์ จะมาคีบอยู่มารออยู่ตรงนี้ออกจาก อาร์ หนึ่ง เค แล้วก็ขั้วลบของมิเตอร์ มาอยู่ที่ ขั้วลบของวงจรลดแรงดัน อย่างนี้ดูน่าจะรู้เนาะ หนึ่งรอบมีสามร้อยหกสิบองศา สัญญาณ cam จะแบ่งเป็นสี่ช่วงก็คือเราหมุนหมุนหมุนสี่รอบเนี่ยจะต้องได้เข็มมิเตอร์จะต้องกระดิกสี่ครั้งอ่าดูนะดูเข็มมิเตอร์เห็นไหมเนี่ยอ่านี่หนึ่งนะขึ้นแล้วแล้วก็หมุน ปึ๊บสอง ขึ้นแล้ว สาม สี่อ่าครบแล้วหนึ่งรอบทีนี้ ก็แสดงว่าสัญญาณเนี้ยมีแน่นอน แล้วก็ต่อไปสัญญาณ crank อ่าย้าย ย้ายย้ายย้ายเส้นนี้เส้นเส้นที่ออกมาจากตัว อาร์ หนึ่ง เค เนี้ย มาเสียบเข้าที่ ขั้วที่สี่ของ ของของของจานจ่าย เห็นไหมอ่า ขั้วที่สี่ของจ่ายอันนี้สัญญาณ crank ก็คือสัญญาณ Top Dead Center ของจานจ่ายรุ่นนี้อ่าสามร้อยหกสิบองศาก็จะมีรอบเดียวก็เข็มจะขึ้นหนึ่งครั้ง อ่าดูเดี๋ยวหมุนเข็มมิเตอร์หนึ่งครั้ง อาจจะดูซิว่าอ่านี่หนึ่งครั้งอ่าดูซิครบรอบยัง โอเคนะนะนี่ ปึ๊บ รอบเดียวหนึ่งครั้งอ่าโอเคถ้าอย่างเงี้ยใช้ได้แน่นอน เป็นอีกหนึ่งวิธีในการเช็ค สัญญาณ cam สัญญาณ crank ที่ออกจากจานจ่าย สี่ จี สิบห้า อ่ะดูวงจรกัน โอเคครับฝากไว้แค่นี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์